ก็สวัสดียามเย็นนะครับผม แหมบรรยากาศดีนะยามเย็น อ่าสวัสดียามเย็นครับผม เดินชมไร่ชมสวน ยามเย็นยามเย็นนะ ชมไร่ชมสวนนะครับผม ไร่ชมสวนเออ ไปไปนั่น ยามเย็นบ่อปลาครับผม นี่เลย ยามเย็นยามเย็น สวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดีทุกคนครับผม คุณอยู่กับช่อง หนึ่งพาเที่ยววันบ็อกชาแนลนะครับผมฝากไลค์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม ไปดูปลาบ่อปลาดีกว่า อ่า นี่เลยบ่อปลาแม่ แสงอาทิตย์อาทิตย์กำลังจะตกดินเลยนะครับผม อาทิตย์กำลังจะตกดิน นี่ ชมบ่อปลานะครับผม แม่บ่อใหญ่แล้วแต่ไม่มีปลาขึ้น <laughs> ปลาน่าจะเริ่มจะนอนกันแล้ว ไก่ไก่ไก่ เออ ไม่มีปลาสวัสดียามเย็นนะครับผม สวัสดียามเย็น โอ้แล้วเสือเลี้ยงอยู่นี่เนี่ย ถ่ายไก่ว่ะ อาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลย แล้วเสือเลี้ยงเยอะปะเนี่ย เลี้ยงไก่เยอะปะ
สามสิบกว่าตัวได้มั้งไก่ด้วยอะไรด้วย
โอ้ ไก่เพียบเลย ไก่ร้อง ไก่ร้องไก่ร้อง โอ้ไก่ไก่ อ่า ไก่เพียบ ไก่ชนไก่ชน อ่าไก่ชนไก่ร้องใหญ่เลย